อ่ะขอเจริญพรญาติโยมอ่า และญาติธรรมผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังเพราะว่าอาตมาไม่ค่อยได้ ได้ไลฟ์สดเลยนะช่วงนี้ไม่ได้ ไม่ได้เล่นเลยนี่ก็มีการอัปเดตนะ อัป อัปเดตให้กับ ญาติโยมผู้ที่มีจิต ศรัทธาที่ได้มา ช่วยร่วมไม่ว่าจะเป็น เสียสละเวลากำลัง กายมามาทำมาช่วยทำนะแล้วก็ผู้ที่ ถวายปัจจัยมาก็อีกส่วนหนึ่งก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านนะที่ได้ ช่วยกันทำอันนี้เป็นอยู่ป่าช้าคุณโยม นะอยู่ป่าช้าแล้วก็ นี่ก็อาจารย์ท่านบอกว่า <coughs> ให้ทำเพราะว่า หลังคานี่คุณโยมวันนี้เป็นป่าช้านะศาลา แล้วก็หลังคามันรั่วนี่ประมาณสักเจ็ดแผ่นนะก็ได้มาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ก็ปลวกมันขึ้นนะปลวกมันขึ้นก็ได้ทำนะ อาจารย์ท่านบอกไว้ว่า ทำให้มันเสร็จนะก็เลยได้ทำ นะ แล้วก็ได้เปลี่ยนเรียบร้อยนะใช้เวลาวันหนึ่ง ปลวกมันกินหมดนะคุณโยม อ่าปลวกมันกินหมดแล้วมันขึ้นตรงนี้ปลวกนะปลวกมันก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็ได้ทำ ห้องน้ำนะเพราะว่า มันปล่อยร้างมานานแล้วเวลามีงานศพมี ก็เห็นเห็นเสาตรงนี้ไหมนี่เสานี่คือขุดจนมีที่จะขุดแล้วคุณโยม ขุดจนไม่มีที่จะขุดแล้วแล้วก็ ห้องน้ำนะ ห้องน้ำนี่ เอ่อ มันไอ้นี่โยมปลวกนะ ปลวกมันขึ้นเลยนะ เออเห็นไหมนี่ปลวกจอมปลวกแต่ว่ารังมันล้างแล้วล่ะ รังมันล้างแล้วก็ พอมันเข้าไปปุ๊บมันก็ นะตันหมดเลย ขึ้นมาถึงนี่เลยคุณโยม ขึ้นมาถึงด้านบนเลยอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะก็ ทำขุดล้างใหม่เพราะว่ามันมีขช้าตรงนี้จะอยู่บนเขา เป็นป่าช้านะคุณโยมอยู่บนเขาแล้วก็เผาศพนี่ก็เผาแบบโบราณนะ โบราณก็จะขุดหลุมแล้วก็ทำเป็นกองฟอนขึ้นมานะแล้วก็ เผาเลยเอาลงขึ้นแล้วก็ทำพิธีแล้วก็เผาเลยนะ เอ่อเผาเลยก็ มันก็ ห่างจากหมู่บ้าน ห่างจากจากสำนักจากวัดก็ประมาณหนึ่งกิโลนะ มันหนึ่งกิโลอันนี้ก็ เผาเสร็จนะใครจะเผาตรงไหนเขาก็จะขุดหลุมตรงนี้ใช่ไหม ขุดหลุมตรงนี้ขุดขุดขุดตรงนี้แล้วก็เอายางรถเอาไม้เนี่ยไม้ก็ ต้นไม้เป็นๆก็อยู่ในนี้แหละก็ตัดมา มาทำก็เผาเผาเลยทีนี้ ก็เลยคุยกับนะ ครูบาอาจารย์แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะ ก็อยากจะทำเป็นแบบ ก่อโบราณนะก่อก่อขึ้นมาสองข้างนะ ก่ออิฐขึ้นมาอ่า อาจจะได้เทแบบเทอะไรก็ชาวบ้านก็ญาติโยมก็มาช่วยกัน ก็เป็นบุญนะโยมเราก็ทำเอาที่มันมีประโยชน์ที่สุดตามกำลังเราเราพอที่เราจะทำได้ นะ
มาหาน้ำแม่พี่ลูก ไปหามตาอันนั้นมองน้ำปูนไปลง ทางสะท้อน เอาเลยกันแม่ก็บอกมาหาแหละลบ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 
ก็อัปเดตให้อาจารย์ได้ดูนะอาจารย์ท่านไม่อยู่นะท่าน อาจารย์ประเสริฐนะอาจารย์มาประเสริฐท่านบอกว่าท่านอยากทำก็ ทำตามที่ท่านบอกนะ ก็อยู่ก็ทำต่อ ห้องน้ำก็ทำไม่ทันแล้วนะ ศาลาก็แก้ไขเรียบร้อยนะแต่ทำเตาก็ทำ ทำแบบโบราณ
ตักข้อเด้อ
คุณเด้ แต่พ่ออะไรจุมันแต่ พูดก้อนขี้หินพูดมาเลี้ยงทั้งนอกเลยบาทนี่
เตาเตา ก้อนก้อนสีหินสีหินยังไงนี่วะ
ไอ้สิเอามาได้
หาเอาก้อนหน่อย
จอมยุ่งนะเธอเนี่ย นอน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  เออ จะไปขึ้นรถไป ถ้าดื้อนะขึ้นรถเอออย่ากัดมันเจ็บ
เขาว่าเขาจะมาโหลดไหน เขาว่าเขาจะมาโหลดไหน บอรถจุ่มลุงดำนี่นะ
โอ้ยเราหลุดอยู่ดอก ดำมันหลุด ไปขึ้นรถนะถ้าดื้อนะ
ขอจบการถ่ายทอดสดไปเพียงเท่านี้ นะคุณโยมแล้วก็คอยจะอัปเดตอีกทีหนึ่งก็ขออนุโมทนา สาธุ